เชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับ
นะครับ
ได้ดอย
เข้า stream แล้ว
today
เซ็กเซเบอร์ กูเข้ายังอ่ะ เข้ายังอ่ะ กูตอบรับแล้วอะทำไมมันไม่ขึ้นวะ
มันขึ้นไหมวะ
เชิญมาใหม่ได้ไหม
ใช่เหรอ
เออเชิญมาใหม่ได้ไหม
แป๊บนึง
เบา music volume เลย
อืมเกมแค่นี้กูยังแหลกอยู่วะ
เมาส์กูโคตรชัย
มันแหลกเว้ยฟิวเราต้องไปปรับค่าเว้ย
เมาส์กูว่าช้าๆเหมือนกันไว้อะ
เออ
ปรับ low ดีกว่า
ขออนุญาตปรับภาพเลย
นี่แม่ง optimize มาอย่างกาก
โอ้ยไอ้เหี้ยปรับ low แล้วโคตรลื่นเลย โอ้คอมกูยัง lag ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ง optimize กากสัตว์
บ้าไอ้บ้า โอ้ epic ทั้งนั้นเลย โอเคพอได้อยู่วะ โอ้เชิญมาใหม่ดิมันไม่ขึ้นว่ะ
เอานะ หนึ่งสองสามสี่ เชิญแล้ว
กินแล้วมีพลัง
เชิญแล้วครับเชิญแล้วครับ
ไอ้หมอยเนี่ยกูเข้าแล้วเนี่ยคุณยอมรับตกลงการเล่นแล้วเนี่ยทำไมไม่ขึ้นอะไรเลยวะ
คุณเนี่ย
ใช่ไหม ก็ตกลงแล้วนะ
เออมันไม่ขึ้นว่ะ
ใส่รหัสแล้วยังมึงแล้วมึงกดหัวข้อจอยได้ไหม
มีเลขห้องไหม
นะกูกดจอยเออเลขห้องไหม
กดคำว่าจอยแทนได้ไหม
ได้
เออ
เลขอะไร
แล้วมันจะมีห้อง
search นี่มันต้องเป็นชื่อ
มันจะเป็นชื่อกูเว้ย
โอ้ย วันนี้ไม่ใช่
มีไหม
ชื่อมึงชื่ออะไรวะเหี้ยแม่งเต็มเลยอะ
เดวอนเฮีย
นี่อะเดียวอนรหัสอะไรวะ
อ๋อเนี่ยดีวอนเนี่ยเหรอ
เออรหัสหนึ่งสี่ตัว
ดีวอนระเบีย
2 3 4
เออใช่ใช่
หนึ่งสี่ตัว
เฮ้ยกูมาแล้ว โคตรชิวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาก่อน
จอยแล้ว เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เอ้ย
เฮียแม่งเลื่อนหน้าจอเหมือน Roblox เลยต้องคลิกขวา ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลย ต่อยแม่ง
แป๊บนึงเกมต้องรอโหลดนิดหนึ่ง
นี่มาแล้วเนี่ย
Wanna make it had the key เอ้ยแต่งตัวไงวะ
เราต้องแต่งหน้าเกมไว้
โอ้อะไรวะตอนนี้ก็ได้
ไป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 ต่อยแม่ง
แป๊บนึงกูต่อคีย์บอร์ด
ต่อยแม่งเลย
กินแล้วไม่พลัง
ต่อยแม่ง
จะไม่โดนกับเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวละครไงวะ <coughs> มาแล้ว
Wanna make it had the
ต่อยแม่งเลย
เฮ้ย
key
มันเป็นใครวะ โอ้โหภาพโคตรกากอะ
ฉันถือกุญแจได้เพียงหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแล้วฉันถือกุญ
เออภาพแม่งกากยิง
ปรับมีเดียมดิ เออมีเดียม
ไอ้เหี้ยเชีย
เอ้ยมีเดียมค่อยดูได้อยู่ เอ้ยเปลี่ยนตัวละครไงอ่ะ
มันต้องไปเปลี่ยนหน้าเกม
เอาเหรอ
ไม่ต้อง
หืม
เอ้ยปั๊บ
สนใจหรอกป่ะไปพายเรือดีกว่า
จริงไอ้หัวโล้นสองตัวอ่ะ
เอ้ยทำไมกูมัน
เอา
แล้วของกูมันค้างตรง player list วะปิดวะ
โอ้โหไม่ต้องสนใจ
แท็บวะ
เฮ้ย แม่งมาอ้อกูตกแมป
ไปมาดิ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 
ไงอ่ะ
มันไม่ใช่แท้เอาเรือมาดิเอาเรือมาดิ บอลเลย
มีแต่
เฮ้ยเรือแคนู
กูมีแต่สดอะ
อ้อ
ให้เอาค่อยเอาให้เซนก็ได้เซน ให้เซนเติมให้ก็ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
รวยแล้วเว้ย
เออ
ไอ้กลวย
ได้ไอเซ็นได้ไหมอ่ะ
ได้
เอ้ยเราด้วย คนละลำเหรอ
แล้วเอาวันจันทร์ไหมกูอะ
ไม่มารับด้วยกันดิมารับด้วยกันดิ
กูมีแต่สดอะเซน
อ้อ ไม่ใช่ว่ามันก็มีธนาคารเหรอวะโอ้อะไรวะ
เดี๋ยวรอไอ้ป่ามันก็ได้แล้ว
ธนาคารไม่ใช่เหรอธนาคารไม่ใช่เหรอ
อะไร ก็กูบอกว่า มีแต่สดตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ เอามา
ตอนนี้ หมดแล้วอะ
หมดแล้วหมดแล้วด้วยโอ้โห
มาแล้วพวกมึงกลัวเรือมารับแล้ว
วันนั้นไม่ใช่แท้เอ้ยอดอดอด เอ้ยกูตกแมปแล้วกูไม่กลับมาอีกเลยตอนนี้กูล่วงยาวเลย
กูว่าแต่วันจันทร์กูจะไปอันเนี้ยเข้าค่ายอ่ะ
อืม
กูคืนมึงตอนไหนได้วะ
มึงก็เติมผ่านเซเว่นดิ
เอ้ยยึดเค
โอ้โหไอสัตว์เซเว่น
เซ็นขึ้นมา
ไม่มึ
ยึดเค
งก็อ๋อ
ไอเซนไอเซนมึงอย่าลืมนะเว้ยบ้าน
อ๋อมันต้องหาอย่างนี้อ่ะเอ้ยพายอ้นพายไหน
กูไกลจากเซเว่นนะเว้ย
มึงก็ขอแลกพ่อแม่ดิวะยากอะไรวะ ปู่ย่าตายายอ่ะ
มึงก็หันไปทางนู้นสิ
ถอยถอย
เอ้ย
ถอยถอย
มึงเอามาดิมึง
ไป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 
เฮ้ยได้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 
เอา QR code มาดิ มึงเอานี่มาดิ
ได้
เฮ้ย
ได้
เอาแล้วมึงไม่ขอแลกปู่ย่าตายายมึงวะ
ไม่ให้
โอเคไม่ให้เหรอ
เออ
กูพายอยู่กูพายให้อยู่ อะไรอะ
อ๋อจูเรียล
เอาจุดเทิร์น เลี้ยวยังไง
ไงอะ ว่ายว่าย
เฮ้ยตกตก
ไปเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
เฮ้ยเอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่
เฮ้ยสวยสวยสวย
สวยเหี้ย
ไอ้กูขวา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 
เฮ้ยมันมีทุนอยู่
เอ้ย
เฮ้ยเรามีทุนเฮ้ย
เฮ้
ไอ้มัน
ย
ไม่สมดุลอ่ะมันต้องมีสี่คนมันถึงจะสมดุลอ่ะ
พวกกูนี่มันกระจอกจริงเลย
เฮ้ย ไอ้ดิฟมา
เฮ้ยดิฟ
ดิบดี
มันวายลง
เออ
ว่ายไงอะพายไงอะ
เราคนละลำเลย
กดคลิกกดคลิกกดคลิก
อ๋อเมื่อกี้กูไม่ได้กดคลิก
เฮ้ย กูพายซ้ายมึงพายขวา
อ๋อกูเมื่อกี้กูไม่ได้คลิกเลยเนี่ยมันเลยไม่พาย เอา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 แล้วเอา
มึงพายขวาดิกูพายซ้าย
เอาเราเขาไม่ครบเราคนไม่ครบเราขาดหนึ่งคน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเสริมกำลังไป กู
ไอ้ดิฟไอ้ดิฟเอาไอ้ดิฟมาเล่นเลย
โอ้ยเหี้ย
เออ
เออ
หนึ่งคลิกเองดิฟโหลดมา
เอ้ยมันเล่นได้กี่คนอะ
เอ้ยมันเล่นได้แปดคน
ว้าย
100 100 100
กูคนละคันไปเลย
แล้วมึงจะเข้าธนามึงจะโอนเข้าธนาคารยังไง
ไปจำเอากูจำเอาจำเอา
เอ้ยโอนมึงจะเข้าโอนเข้าทรูมันนี่ยังไง
ฮะ ไม่ก็โอนธนาคารไปเลย
ไม่แล้วมึงจะจ่ายเงินยังไงจ่ายเงินในเกมนะเพื่อน ซื้อผ่าน Steam อะ
ก็ใช่ก็ใช่ไง Steam มันธนาคารได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาโทมันนี่ ไอฟิวมันไปแล้ว
โว้ย
มึงนี่ไปเล่นจริงเลย
เฮียเฮ้ยเอา
เอ้ยเหี้ย
มีวิธีอยู่มึงเอาเบอร์ทรูมันนี่มึงมา
เดี๋ยวพ่อมึงกระโดดไอ้เหี้ยเฮ้ย
063 ไปเดี๋ยวกูพิมพ์ไปแล้วกัน เอา
กูมันต้องมีสี่คนจริงๆว่ะ
อันนี้ใช่ไหมกฤษณกรอ่องอ้อนอ่ะ
ยืนทำเหี้ยอะไร ยืน
เอาเออใช่ใช่เอากู18มาได้ไงวะ
กินแล้วก่อนเลย
เฮ้ยทำไมกู
ออนเนี่ย
ทำไมมันหน่วงๆไงไม่รู้
กูว่าเน็ตมึงกากไว้ฟิว
เออ
เดี๋ยววันจันทร์ก็คืนมา100
กูต้องฝากไว้ที่ใครเนี่ย
ใครก็ได้ในประเทศไทย
เออสักคนน่ะ ใครมาเช้าบ้างวะเฮีย
ใครที่มันเชื่อถือได้อะไอ้ปัญญาก็ได้เหรอ
ทำ กู
ฟิว
แต่มันยามมาเช้าเหรอมันเช้าที่ไหนไอ้เหี้ย
ไม่รู
เช้าเกือบ้สายอ่ะ
เนี่ยกฤษณกรโอนเนี่ยโอนผ่านทรูมันนี่ไปละ
ไอเซนไออะไรนะกู
อะไร
ก็เร็วแล้ว
เหี้ยเรือกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
นี่จะกูเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงเลยไม่ไหววะ
กูออก ไม่กูออกไปเข้าข้างอ่ะมันไปเช้า
อ๋อ เฮ้ย
ผมเอาก่อน
เฮ้ยเซน
อะไรอ๋อ
โอ้ย
อ่อนออนมาแล้วอ่อนออน ไป let's go เฮ้ย ขวากูขวาขวาขวา โอนไปแล้วกูโอนไปแล้วปรับ
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคือ
สวยสวย
นี่ปลอดภัยนี่ปลอดภัยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย ซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีก
ขวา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  เฮ้ยพวกกูจำเอาพวกกูจำเอา
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 
เย็บ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย พวกกูโคตรกระจอกเลยวะยะ
เหี้ย เอสมาคีผู้นี้
เฮ้ย อะไรฟิลไปไหนอะไอ้เหี้ยมันเก่าเกมไปคนเดียวแล้วเหรอ เอ้า
เกาเกมเหี้ยเลยเด็ดหลุดไปเลย
เอา
กูไปถึงสมบัตินู่นแล้ว
เฮ้ย อือ
เอ้ยเฮียทำไมดิมันเงียบจังวะ
อ๋อ ใครโทรมาครับใครโทรมารับด้วย
เออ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 
เอาแล้วเรืออยู่ไหนอะ เอ้า
มันต้องกดตัวอีก่อน
ไอ้ยกูว่าต้องอยู่ด้านหลังเว้ยแล้วมึงอยู่ด้านหน้า
แต่หน้าเหี้ยกูยังไม่ขึ้นเลย
แต่งตัวกันเลย
คุยแต่งตัว
โอ้ยมึงดูมึงดูมึงดู
กูมาแล้ว S S มา
แต่ง
มึงดูมึง
อาคี
ตัวกัน
ดูมึงดู ปานวาลีเหี้ยปานวาลีไอ้สัตว์
อะไรเลยวะไอ้เหี้ยแล้วจอกูมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เออตำรวจดู
เอาไปไหนอะเซลกลับมารับก่อน
ไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูกระโดด
เอา
เอสมาอาคีผู้นี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นมา เอ้า
มาแล้วการน้ำค้าง การน้ำค้างกูมาแล้ว
เอ้ยกูรู้แล้วโอ๊ตโอ๊ตมึงอยู่นิ่งๆไปไปไป
มายังเนี่ย
โอ๊ตขึ้นมาโอ๊ตขึ้นมาโอ๊ตขึ้นมา ขึ้นมาโอ๊ตขึ้นมา
แป๊บนึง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 
อ๋อไปไหนวะ
เอากูตายกูตาย
โอ๊ตโอ๊ตมึงต้องไม่ต้องพายนะโอ๊ตไม่ต้องพายเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู เคยเห็นแบบเครื่องจักรนิรันดร์ไหมอะ
เฮ้ยขึ้นจากนี่แล้วนะ
อันนี้ดำท่าตรงก่อน เนี่ยเครื่องจักรนิรันดร์ <laughs> เฮ้ยนะ เนี่ยเครื่องจักรนิรันดร์
ขึ้นจากนิรันดร์
เอ้ย
เฮ้ยมันไม่มีเสื้อให้ใส่เหรอวะ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเครื่องจักรนิรันดร์มาแล้ว <laughs> เครื่องจักรนิรันดร์
ไอ้เหี้ย
โอ๊ตมึงบังคับกูหน้าไปกูนิรันดร์ให้
เฮ้ยหางเสือหางเสือ
ไอ้เหี้ย
หางเสือ
เอาเอามันไปอีกจอไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เครื่องจักรนิรันดร์
อืม เออไอโอ๊ตเฮีย
มาแล้วมาแล้ว
ไอฟิลแม่งต่อจากกูเลยอ่ะ
ไปเที่ยวไหนไอ้ฟิวอะ
มึงไปก่อนกว่า
ใช่กู1,100
ไปวันที่8
กูไปวันที่5
เฮ้ยวันที่8พร้อมกับกูไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอใช่เหรอ ไปวันที่8
มึงลองดูให้กูหน่อยได้ไหม
กูเข้าเกมแล้วเนี่ย
เออกดจอย กดจอยมาดิ
ไปวันที่8
เฮ้ยแต่งตัวไงอะแต่งตัวไงอะไปแต่ง
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
ตัวก่อน เอ้ย
ทำไมกูไม่เห็นมันขึ้นวะ
เอ้าเหี้ยกูขอกดออกเกมไอ้เหี้ย
กดจอย กด กดจอยแล้วมันจะชื่อว่า Day One Lobby อ่ะอ๋อแล้วกด OBS เปิด OBS เลย
เออ
ฟิวเทอร์มึงแหลกกันวะ ตกไปแล้วตกไปแล้ว
โอ้ยปิงกูโคตรปิงเลย
เฮ้ยกู
ตกข้างล่างแล้วกูยังไม่เกิดเลย หนึ่ง
เฮ้ย
เดวอนล็อบบี้อ่ะที่เป็นชื่อกูอ่ะป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง กูกำลังแต่งตัวอยู่
โอ้ยโคตรเท่
แต่งตั้งตั้งตั้ง มึงชื่อ stream ว่าอะไรวะ
เดวอนไง
โอ้ย ทำไมมันไม่เห็นมีวะ
ฟิวว่าปรับ low อ่ะปรับ low เลยว่ะปรับ low เรื่องกว่าเยอะ เดวอนอ่ะ DEVON อ่ะ
ดี ทำไมกูจอยไม่ได้อ่ะ password อ่ะ
หนึ่งสี่ตัว
เฮ้ยแล้วทำไมห้องมึงมี3คนวะ
เอากูต้องสร้างใหม่
เดี๋ยวกูแต่งตัวอยู่
สร้างใหม่สร้างใหม่
กูแต่งเป็นซานตาคลอสละ
อ่ะมาละมาละ เดวอนเหมือนเดิม
กูแต่งตัวเป็นซานตาคลอสอะ
ก็มาดีเฮ้ย
แต่งตัวแต่ละคนนี้อย่างโง่
โคตรเท่อะ อันนี้เนี่ยอันนี้น่าแซนตี้เนี่ย
แซนดี้อ่ะ
แซนตี้
เซนตี้อะ
แซนดี้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดีไม่ใช่อย่าพลาดพิงดิอย่าพลาดพิงดิ
Where you go I go
ครบยังเนี่ยครบยังเนี่ย
ตึงตึงตึง
S S
เอาเฮียกูกดไม่ได้
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยโคตรแหลก
เตึงตึงตึง
มึงต้องปรับเป็น low อ่ะฟิว จะเล่นได้
เน็ตโคตรกาก
เฮ้ยมึงดูกู
เฮ้ย
เลยกูปรับโลแล้วแต่ไม่เน็ตกูโคตรกากเลยเน็ตกู200 500แล้ว
ลื่นจัดลื่นจัด
เฮ้ยมึงดูเอาเฮียแล้วทำไมสีเหมือนกันวะ
อ๋อพี่น้องกันไง
เฮีย เฮีย
มึงดูการแต่งตัวกูดิอ่ะหน้า
เฮียเฮียฤาษีไอ้สัตว์ ฤาษี
ตาเป็นเจ๊กไอ้เหี้ยคนแต่ผิวสีดำ
โอ้ย
ไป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 
ไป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  go go go
ไป เซ็น stream ไหมเนี่ย
stream แล้วตั้งแต่เริ่มเลย
ไปดิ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 
เล่นไงอ่ะ
ขึ้นมาดิ
ไปรอก่อน
เล่นไงอ่ะ
รอก่อน
เฮ้ยภาพยุด
เฮ้ยหยุดก่อนหยุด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 
อะไร
รอฟิวรอฟิวก่อนรอฟิวก่อน
เล่นไงอ่ะ
ฟิวนั่งเออสวย
อีโค
เอ้ย
อีซอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เล่นไงอ่ะ
กูหางเสือกูเป็นหางเสือ
เออ
พายซ้ายพายขวาพายกดคลิกซ้าย
ไปไปเลยไปไปเลย
เอ้ย
เฮ้ย
กดคลิกซ้ายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้กูขอ
เฮ้ยหยุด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 
บีคืออะไรอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งนั้นดี
ทางขวากูขอทางขวา
ขวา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 
ฝั่งไหนฝั่งนั้นดีวะ
เฮ้ยซ้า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 ยโอ้
ซ้ายไงซ้ายเอา
ขวาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้
ซ้ายซ้าย
ย เฮ้ยหยุดเฮ้ย
ซ้ายซ้าย
เอ้ย
เออซ้ายเออซ้าย
ไม่มีความสามัคคีเลยเหี้ย
เอามาเอามา
ไม่คนที่อยู่ซ้ายก็พายซ้ายไปดิวะ
เอา
เอา
เออ
คนที่อยู่ซ้ายก็พายซ้ายดิคนที่อยู่ขวาก็พายขวา
เอา
เหี้ยเหลี่ย
ไอ้เหี้ยปาบให้กระโดดขึ้นเรือยังกระโดดไม่
เออกดเออเออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปกูเล่น
เอ
เอา
ขวา
า
เอ้า
อย่ามีครั้งที่สี่ไอ้สัตว์
ดูกูดูกู เอ๊มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายก็พายซ้ายไปพายขวาก็พายขวา
เออสวย ไปกู
ไป ไปไปไป
จำเอาจำเอาจำเอา
ไป เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยคนเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยใครแชทมา
ใจเย็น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 
หยุดหยุดหยุดเอ้ยหยุดหยุด
แป๊บนึงนะดูแชทแป๊บ
ใจเย็นใจเย็น
หยุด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 โอ้
ไหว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 เอ้ย
ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยเหี้ย
หวย
เอาแล้วเรือไปไหนอ่ะ
ต้องเสกใหม่ไง
เนี่ยมาแล้วเอ้า
เอ้า
ใจเย็นๆดิวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอยู่ด้านขวาแล้วเอาใครเปิด how to ให้
ไปซ้าย
พายซ้ายพายซ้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 ายพายซ้ายพายซ้าย
กูดูเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
มึงกลับหลังก่อนดีมึงกลับหลัง
ขวาขวาขวา
ไปดิไปดิไปดิ
ก่อนดี
เออสวยสวยไปไปไป
แล้วทำไมซ้ายมันไม่เคลื่อนเลยวะ
เฮ้ย มึงพายไปไหมว่าทางซ้ายอ่ะ
กูจำอยู่กูจำอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ได้มีแววมีแววมีแวว
อุ้ยมามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยได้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 
เอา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 
ได้ได้ได้ ได้ได้เออ
เอา
อ๋อมันกลับหลังอ่ะ
เอา
อ๋อไปดิ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปกับตันถอย
เยี่ยม
เฮ้ย
หลังถอยหลัง
เยี่ยมมันไวกว่าเดิม โอ้
นี่คือถอยอ่ะ
ไม่รอด
จะรั่วไอ้เหี้ย
ไปไป ตามขึ้นมาเร็ว
ทุกคน
แป๊บดีอ่านแชทแป๊บ
อีอียลือสีสัตว์
หรือสีอะไรครับไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้าย
กูเป็นคนจีนเว้ย
ซ้ายซ้ายดิซ้ายซ้ายดิ
เอาว่าเป็นคงจริงย้ายมาอยู่เมือง
เอ้ยเอ้ยขวาขวา
จริงที่อะไรล่ะ
ใต้
ตรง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 
ไปเรือไอ้สัตว์ คงจริงที่เอ้ยตรง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันหมุนเป็นเบเบดเลยเหี้ย
ตรงเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
มาไกลแล้ว
ใครมันเล็งไว้
เฮ้ย
คงจริงที่อะไรพายเรือไม่ไปเนี่ย
โอ้ไอ้กระจอกเขาไม่ใช้พายอะไรเหี้ยเขาใช้เครื่องจักรไอ้น้ำมันหมดละ
ว่ายน้ำไม่งู
โอ้ ไอ้นี่อะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
อ๋อนี่
เอา
<laughs>
ไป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 
ไปไป
ไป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 
ไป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 
เฮ้ยอย่าคนข้างหลังกูมันพายด้วยอยู่ว่าคนข้างหลังกู ไอ้เหี้ย
ไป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 
เอ้ยขวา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 
อะไร
ไปไปไป
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยอย่าเพิ่งขวาขวาขวา
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ขวา
อ้า
เฮ้ย
เอ้ย
วขวาขวา
ไปแม่งพูดไป
เหี้ยมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำไปสั่น
แป๊บนึงนะ สอน refund เกม Steam
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ย80 บาทซื้อได้หลายเกมอยู่ refund เกมนี้เลยสัก2 เกมพอ
งั้นก็
เออ
กินเที่ยวไง35 บาท
ผมจะ
เฮ้ยไปแกต้องตีนมึงพูดเลยนะ
เนี่ย VR นั่นน่ะ VR นั่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ไม่มี VR แล้วทำไมมันไปด้านซ้ายเลยโอ้โห
เฮ้
เดี๋ยว
ย
เอ้ยมึงถอยหลังก่อน
อ่า
ต้อง
ดิ
พลิกต้องพลิก
มันพายไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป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 
เฮ้ยถอยหลังไงวะ
กดคลิกกดคลิกแล้วก็ลากไง
โอ้เมากูจะไปอยู่ไรไอ้เหี้ย
ไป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 เอ้ยหยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยไฟกระซิบ
หยุดหยุดอ๋อ
เฮ้ยโอ้
พายกระซิบ ไปเลยมึงแยกเรือเลยแยกเรือ
ไฟกระซิบ
ไปแล้วกูไม่ไปมึงแล้วไปเลยเหี้ย
เออกูจะเอาเรือสปีดโบ๊ทกูไปแล้วมันจะเรียกแคนูกูเนี่ย
โอ้ยแคนแคนแคนขนยคงในแคน
ใคร
เฮ้ยอันนี้เรือกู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 
เรือแคนู
เฮ้ยมันเป็นโซโล่เดียวเลย
โดนกูโดนกู
ลงเลยลงเลย
อ๋อมึงดูนะเว้ย
ไปต่อไปต่อ
เอาไปไอ้เหี้ยโซโล่เดียวกูไปละ
อันนี้สองคนอันนี้สองคนมีใครจะมา
เฮ้ย นี่
งั้นฟิลเดี๋ยวไป
กูเอง
ไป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 
กูฟิล เดี๋ยวไปกู
มึงดูมึงดู ดีค่อยๆพี่โอ๊ต
เอาดิเอาดิเอาดิเอา
ไปเซ็นมา
เราราชาเว้ย
ดิ
เจน
ไม่มึงระดับคนจีนสีดำ
ราชา
ไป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 ขวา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 
อ้าวใครไม่ไปถึงก่อนกันนะเอา
นี่พวกกูพี่น้องกันอ่ะกูบอกเลย
เอามาดิ เอามาดิไปดิไง
ขวาขวาเออกูพายขวาเดี๋ยวกูพายขวา
เออ
<laughs> ได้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 ซ้าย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 
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออได้ได้ได้ เฮ้ยทำไมทำไมมันวนอยู่ที่เดียววะ
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิไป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 
ไอเซน
ใจเย็นกูว่าค่อยๆเว้ยค่อยๆค่อยๆอย่ารีบเว้ยอย่า
ได้ได้ได้ ไปต่อไป
เออเออเราค่อยๆไป
รีบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆไป
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
ใจเย็น ใจเย็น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 
เซนแบบนี้ได้อยู่เซนแบบนี้
อย่ารีบ
ได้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 
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ต
ได้ได้ไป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 
ค่อยๆ
ได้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 
ค่อยๆ
เฮ้ยพวกกูเก่งพวกกูเก่ง
ไปต่อไปต่อ ไปไปไปต่อไปต่อ
พวกกูเก่ง
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ได้ได้เซ็นได้
นี่คืออะไรบันทึกเหรอ
ได้ได้เยอะ
เย้ได้แล้ว
อ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
ไปต่อดิไปต่อดิไปต่อไปต่อ
ได้ได้
ไปนี่นะเออหยุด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 
ไอ้เหี้ยพวกกูจะถึง เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด
หยุดก็หยุดเอ้ยกู
มึงเลี้ยวมึงเลี้ยว
โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่นี่นี่
มึงเลี้ยวมึงเลี้ยวมึงเลี้ยวเออเออเออ
นี่ระดับ
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อะไรวะเอ้ยเอ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ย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 ไปได้ไงวะ
เอาไปไปดึง
ไอ้เซนมึงเลี้ยว
เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่
รีบรีบวันนี้รีบเกิน
เดี๋ยวกูให้มึงเลี้ยวเดี๋ยวกูพายต่อเฮ้ย
เฮ้ย อย่างน้อยเรามา
เอ้ยขวา
ไม่
จุด save
ขวา
ฮาเลยไม่ฮา
แล้วเว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เลยอ่ะกูว่าสี่คนเหมือนเดิมดีกว่า
นี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย
เอา
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
เออ
ไอเซนมึงเลี้ยว
โอ้
ไอ้ไก่ที่ไหนมาลองเอ้ย
ย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูช่วย
เอ้ยเดี๋ยวกูเป็นสมอเรือนะ
เดี๋ยวกูช่วยกู
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ซ้าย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 
มึงเลี้ยวมึงเลี้ยวมึงเลี้ยว
สมอเรือสมอเรือ
เดี๋ยวกูเป็นสมอเรือ
อ๋อมันต้องไปถ้าเลี้ยวต้องไปมันต้องพายทางเดียวกันนี่
เอ้ยเราเปลี่ยนเกมทันนะเว้ยเกมพีครอเราอยู่
อ๋อ
เกมผีเหี้ยเลย
อ๋อ
เอ้ยโอ้
โอ้ย
กูยังไม่ได้ซื้ออ่ะ
โอ้
เออ เออ
โอ้ยรอดได้ไงวะ
โอ้ยเชี่ยโคตรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงดูพวกมันดิมึงดูมันดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอ้ยขวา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  เฮ้ยเอ้ย professional ว่ะพวกกูไปโปร
ได้ได้ ซ้าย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 
เอ้ยขวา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 ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
ซ้าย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 เอ้ยขวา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 โอ้ยชนชนชนโอ้ยขวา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 โอ้ขวา
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยไปช่วยแล้วกูไปช่วยแล้ว
ช่วยเราไอ้เหี้ย
ไอ้สิ่งสนามกูมาแล้วว่ะเอ้า เอาแล้วเอ้าฟิลไปไหนวะ
เอ้าทำไมกูไม่เกิดวะ
อ๋อ
เอา โอ้
เอ้ากูไม่เกิดเอ้า